เพื่อพี่น้องเอากับปราศจากบ่ได้ก็จะกินก็กินอยู่ในห้องในเฮือนเอาบ่ได้เสียจะได้ คนบ่อยซุมแซวอยู่นอกเพื่อหยังรักษาหนึ่งกับความสงบแล้วประธานเอาได้ป้องกัน เพิ่นป้องกันแท้ๆเขาสิมีเสียงดังว่าโวยวายกินเหล้ากินเบียร์เปิดเพลงจึงตั้งจึงตั้งนี่มันก็รบกวนเนาะมันทานนี่ขอเหียของ มาถึงทางพ่อแม่พี่น้องเขา เนาะ ขอให้ทุกปฏิบัติน้ำกันดำรัสเลขที่หนึ่งห้านี้ของท่านนายกขันเพิ่นประกาศมาก็ได้สามสี่มือเลยแต่ว่ากระกุ่งกันข้ามในบรรดานบางท่านนี่ยังบ่ประมาณยังเกือบสามเปอร์เซ็นต์บุญ ยังบ่ปฏิบัติเพิ่นว่าให้เขาพักผ่อนอยู่บ้านอยู่เรือนได้ยังไปอยู่บรรดานนั่นเป็นแนวไหนบรรดาน ท่านว่าได้ออกบ้านออกเรือนแล้วมันม่วนหมดเลยว่าบรรดานกะฮู้อยู่ดอกบรรดาน ท่านสิไปหาสู้หาแฟนคนหักคนแพงแล้วก็สิไปซุ่มแซวก็บอกว่าโควิดตายไอ้สิไปหาแต่ว่าไปซึ่งก็ได้ก็สิเป็นอีหยังเนาะแต่แล้วก็สิเปิดเพลงให้ฟังโควิดตายไอ้สิไปหาก็บอกเนาะอ่าเนาะช่วงนี้ซุ่มแซวก็ซุ่มแซวในครอบครัวกันพี่น้องเอ่อส่งเฟซส่งออนไลน์ไปหากันเอาบรรดาเนาะจากฟังเพลงเนาะตามจอกันอยู่ในออนอ่า อ่านออนไลน์ก็ยังได้บรรดาทานเด้บรรดาทานเด้ เออเมื่อคืนนี้ทีมงานเราไปเห็นมาแล้วต่ำจอกส่งไปหุ่นแถววังเวียงหุ่นก็ยังได้เนาะเปิดไล่เสร็จแล้วก็ต่ำจอกกันมาซุ่มแซวอดบ่ได้แท้ๆกินอยู่ในเงินอันกินหลายคนตายได้บรรดาทาน ย่านพิษระเบียบพี่ เออเราก็ย่านติดมูติดคุยกันนะด้วยความหักความแพงจากทาง อำนาจการปกครองและก็ทางเจ้าหน้าที่ของพวกเขาเนาะอันนี้ เออเนาะถ้าว่า เนาะได้ยินได้ฟังแล้วก็จงพร้อมกันปฏิบัติความแห้งความใจกันแบบเพลงของจีดาวเพชรแล้วเพื่อนว่าเนาะ ช่วยกันเอ่อให้ข้าพญานี่มันไปบ้านเฮานี่ไว้เนาะช่วยกันเป็นหูเป็นตาละบรรดา
เว้าคำขาดไปเสียเว้าคำขาดแล้วนะให้อยู่บ้านอยู่เฮือน
ปกป้อง
เด็ดขาดบ่ให้ออกคำขาดแล้วนะ มึงละว่าบ่มีคำขาดจักบาท บ่ให้ดื่มบ่ให้กินนะคำ
พยาที่สองนะ
สู้กันกับพยาธิโควิดแล้วพี่น้องยังอีกมีพยาธิตัวนี้ก็แห่งโหดให้ โหดให้ปลาเทื่อนี่นี่พยาธิตัวนี้พยาธิอุบัติเหตุบรรดาทาน พยาธิอุบัติ